สบายดี กินข้าวนำลูกนำหลาน นายจอยมา
อันนี้สาวแคนพี่น้อง น้องแคน
แม่นว่ามันแซ่บนะ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวรวมมิตรเด้อ มีแกงหน่อไม้นำเนาะพี่น้อง
เจ้า อันนี้เมนู
ป่นปลา
เจ้า ของกินกับพวกเฮาพี่น้อง ป่นปลาดุก อันนี้แกงหน่อไม้ แมงมันมาจากนาแล้งพี่น้อง อันนี้พ่อของบ่าวขวัญพี่น้อง อันนี้แม่ของบ่าวขวัญเนาะพี่น้องเนาะ เจ้า
แม่สปุยนากับมาเนาะพี่น้อง มากินรวมมิตรกัน
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเบิดสุผู้สุคน มีแมงมัน มีป่น มีแกงหน่อไม้
ก็ได้พี่น้องสิแปลกใจเนาะว่าสมวย เอ้า คือมาอยู่พี้ไวแท้ สมวยมาแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
มาเกี่ยวข้าว
เอาแมงมันมาตอดอันหญ้าเนาะ ได้แมงมันหลายก็เลยเอามาสู่เพิ่นกิน แล้วเฮาก็สิกลับเมือใหม่พี่น้อง ไก่เหยียบกระโตก
โอ้ย มันขึ้นมา
ส่วนทางนี้น้องด้าของเฮาเนาะพี่น้อง น้องด้า เพิ่นก็นั่งเล่นคนเดียวของเพิ่น น้องด้าเพิ่น เจ้า เพิ่นนั่งเล่นคนเดียว ส่วนน้องด้าเพิ่น
ปุยหยัง ปุยนา ลูกของปุยนา
น้องด้าเพิ่นคลานเล่นพี่น้อง
คนเด้อ ประตูของเนาะ
แซ่บบ่น้องแคน แกงหน่อไม้ บอกอันลูกป้าน้าอาดู แซ่บอยู่บ่
สบายดีแม่นาง
แซ่บบ่
สบายดี
สบายดี นบเพิ่นได้นะ นบตะกล้องน่ะ
สบายดีลูก อ่ะ เท่าเดือนได้บัดนี้
นี่น้องด้าเนาะพี่น้อง อันนั้นน้องเดือนพี่น้อง มากินข้าวร่วมหมู่พี่น้อง กินข้าวสามัคคีมื้อนี้
มันมาห้ำ คือบ่จกเอาลูก ห้ำคือบ่เข้ามาซะลูก โอ้ กินดอกโวง เอ้า เหยียบน้ำบ่ตกดอก เฮาเฮ็ดดีอยู่
ปลาสร้างเนาะพี่น้อง เป็นโพดแกงเนาะ
แกงพี่น้อง โดยค่ะ เป็นมือจับลูกนะ ก็เบียดเอ็มไว้แท้
กินเลย
ขาตัวตก
ลูกแม่ปะ
มันเนาะปลาดุก
แกงแบบนี้ ปลาแดกอีแมวมันไปจะกิน อืม นึงได้เลย ไปแล้ว หายละ แต่อยากให้ใช่ห้ามื้อเนี่ยรสชาติมันจะกินเลย นี่ฮะ
นะฮะอย่าพูดว่าบ่เต็มนะ
บ่าวขวัญก็เป็นขากล่องเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง หมูกินก่อนเพิ่นจังได้กินทีหลัง
ไผเอ้ยคนนะให้เอ้ยมัน
บ่เป็นหยัง
ตายล้างของมันสิเขาเก็บโต๊ะ
อืม
ส่วนทางหลังหมู่เนาะพี่น้องน้องด้าเพิ่นเล่นคนเดียวเพิ่นพี่น้องมื้อนี้
หามกับกะเพรากับปอปิ้งลูก
ลูกของสาวปุยหน้าเนาะเพิ่นไปอยู่
ลูกของปุยหน้าพี่น้อง
อืม ไม่ไรหรอก
ไล่ไก่ ไปเห็นไก่แล้วไปไล่ไก่
นี่
น่ะท่านมาไล่ไก่ได้น่ะ
อันก็บ่พากับพ่อปิ้งหรอก
มาเด้อ
มีแต่ของกินแซ่บ
แม่ไปเอาใหม่มา
ฮะ เออมองโจเขาก่อนแป๊บหนึ่ง
ยังมันร้ายบ่นั่งอยู่บ้าน
เออเออ
ๆหักร้านมีต้นปีกมันบินไปหมด
อืม
เมื่อเหี่ยงกันสิ
เอาปั่นแล้วมันบินเด้อ
อืม
แรกก็บ่อยากแซ่บคือหน้าปีเขาเนาะอันยังมันบ่แม่นยามมันเด้
ยาก
ทำไมอยู่มันหักบ่แม่นยามมันเด้
พอกินอยู่
กินอยู่มันหักกินมันก็ต่างกันได้แม่กับหน้าปี ตอนนี้เด้อพักกันเนี่ยจะสองหยอดมันคือมาเอาไปตายของเราสองหยอดเอาหลายๆเลยไปเบิ่งหน้าตื่น แต่มันหัก
โอ้ยลืม
มันเท่าไหร่
ไรอีกได้กินลืม
เรามาบอกไปกินสงกรานต์คือเบือนเราเปิดประตูละ เบือน ลองไงเนี่ย เราแนะนำบืนเหรอ
งาม
พอผูกว่านนี่สิกินมานี่
อืม
เขามาผูกเบ็ดแล้วว่านนี่มันสิกิน
อืม ยังไม่ได้แล้วลูกผูกเลย
เขาไปซื้อมาแล้ว
อืมลูกมาผูกบ้าน
มันจะมีจะได้มาเต้น
บ้าแล้วลูกมาผูกของบ้าน
มันสิกิน มันถือว่ามันก็เดียว แสนหนึ่ง
เรื่องมือเหลือซื้อแสนหนึ่งแสนหาใหม่แสนเก้า
ทางอยู่บ้านเขาเปิดตู้หุ่นตัวแข่งแดดอันเกี่ยวเขาง้อมง้อม
ทำ ใหม่แสนชิป อืม เดี๋ยวถ้ามันกินนั่น มันก็เลยจะมือเกี่ยวเขาใส่ละ
อยู่ใกล้กันบ่เว้ากัน เขาไปชื่อเราไปชื่อ ลุงถือเด้อ มันไกลยังไฟ มันทุ่มเงินหลังเนาะ
แล้วคือว่ามันขึ้นมาอย่างนี้ก็ใส่คลิปอยู่ไปที่ว่ามาอย่างนี้ค่ะ
ผักกระถินเนาะพี่น้อง
ก็เศร้าตายคงคิดว่าลุง
เอากุ้ง
อย่า เห็ดอย่าเน่า
เขาบอกแม่ก็มีคืน
กินข้าวเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเที่ยง
สร้างเนาะเป็นผู้แกง
สั่งไปหาหน่อไม้แต่เช้าๆพี่น้องเลยมาแกง
เราไปใช้แหละน้องด้า
สร้างเอื้อยของบ่าวขวัญเนาะพี่น้องก็คือป่าของสมวยเนาะ
ไปหาหน่อไม้แต่เช้าก็ได้พี่น้องเนี่ย ได้หน่อบ้านใหญ่เนาะ เอามาแกงกินตอนเที่ยง
สบายดีเด้อพี่น้องมามากินข้าวนำกัน
อืม
เมื่อขุนคน
เอ้ยน้องด่าป่ะนี่
น้องด้าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง
แกงแซ่บ
น้องด่าลูกชอบปุ้ยนะพี่น้อง เพิ่นปะลูกไว้นำแม่เพิ่นเนาะ
อืม เอาอ่ะ
ส้นส้นคักพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
สบายดีเลยสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เอ้ย
บาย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 
อืมได้
เพิ่นมาเลยพี่น้องเพิ่นสบายดี
ร้านน้องๆด้วยลูก
โอ้ย
เพิ่นส่องหยังพี่น้องน้องด้าเพิ่นส่องอีสังนะ
สองห้าทางลงนั่น
เพิ่นส่องหาทางลงเพิ่นว่า น้องด้าเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเรียกขึ้นนะลูก คุณ เรียกขึ้นไปเออสบายดีค่ะลูก
แกงก็มีเนาะ
<laughs>
แม่ไปหลอกขายขายดีหยาไปเลย ขายแบบนี้นะ ไปอยากนะ ตอนลงเหตุว่า
เห็นแล้วว่ะ โอ้ยเท่าไรเห็นแล้วว่ะ
หืม
มืออื่นมือนึง
เอามาขายดีเด้อ
มือหนึ่ง
เฮ็ดมาก ปวดที่แซ่บปวดใส่มันจะนอนได้ดีนะ ใบไฟใบยัง
นี่พี่น้องเมนู
อันนี้
แกงหน่อไม้จะแซ่บอีหลีพี่น้อง
มีแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องถ้วยบ้านใหญ่ส่วน
ป่นปลาดุก
ป่นปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกอันนี้ก็ มีแมงมัน
แมงมัน
โอ้น้องด้า
แมงมันแมงมันแบบบันดอนเพิ่น
อ่ะก้อยลูกอ่ะ
ทำไมกอดนะ อะไรนี่
น้องด้าเพิ่นก็อยากกินข้าวพี่น้อง
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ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 นี่
กินเลย
อ่ะกินลูก
ขอลาลูก
โดย <laughs> แม่ใหญ่เพิ่นเอาหลานมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าสาวปุยนาเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้
เพิ่นไปเวียกไปงานเนาะ
เพิ่นไปเวียกพี่น้อง ก็เลยเอาลูกไว้ให้เฒ่าแม่เนาะพี่น้อง
เอาแม่ มาใส่ว่า
เอาเลยนั่งเอาอย่าง
ป้าบ่แม่นเหี่ยวสิส่งบ่เนี่ย
ตอนที่เพลแล้วลงไปหลอกอันนี้นะ
ถ้าไผสิที่เขามาเบิ่งเนาะพี่น้องขอฝากซ่องเนาะพี่น้องมวยบันดอนฝากติดตาม มวยบันดอนพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มวยบันดอน ให้ซามวยบันดอนเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง
โดย
โดยขอขอบใจพี่น้อง โดยสบายดี
อือหือห้ามา